จังที่จัก10ต้นก็พ่อแกงแล้วครับผักอีลอกเนาะครับ เอาละแม่
เอาหลายๆเด้อเจ้าพ่อเฮา
มานคักมานแน่มื้อนี้พ่อวันนี้อุบละ ป๊าดพี่น้องเบิ่งครับ
พี่น้องเบิ่งครับ กดลุๆๆเลยเอาเสียนำ
สวัสดีครับนัดอีสานบ้านโนนชาดครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องเขาโคกเขาป่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องมาหาเก็บผักอีลอกเนาะพี่น้องเนาะกับหวานนางอูบครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องเข้าย่างไปน้ำกันครับทุกคนครับ มื้อนี้ก็มากับเสียเหลียงกับเซียนกวนกับอาวชาเนาะครับเขาโคกเขาป่าครับ เป็นได้เสียเหลียงพอไป
พ่อครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
โอ้คือส่งมันเนี่ยเนาะเสียเนาะพี่น้องเอ้ย ได้เป็นต้นยังไงให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ดูต้นใหญ่ต้นน้อย
ต้น กลางครับ ถึงแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้นี่บ่สวัสดีพี่น้องไปเจ้า
นี่ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่น้องครับ ต้นน้อยอยู่ต้นนี้ซ้ำนี่พ่อแกงบ่นี่
พ่อแจง
เอาพี่น้อง โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอา ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
มาแล้วพี่น้องครับ
ยางเฮา
มานะครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งครับโคกก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง
พี่น้อง
สิมีเห็ดออกบ่บุญนี่ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆหา ไอ้หยังก็แมงเง่านำเด้อ ครับทุกคนครับสิพาหาแมงเง่าพร้อมเนาะหามีผักหวานก็สิเก็บผักหวานไปนำกันครับ
ครับพี่น้องครับ
โอ้พอแล้ววันนี้ครับ เสียเหลียงขึ้นมันแท้เนาะ
พ่อครับสองต้นครับ
โอ้นี่กำลังเกิดงามได้เสีย
นี่ครับกำลังขึ้นครับ เนี่ยพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับวิถีชีวิตครับอีสานครับตัวจริงครับ
นั่นต้นนึงจะเหยียบยุ่น นี่แม่เสีย ครับผักอีรอกเนาะครับ
นี่ต้นนะครับผักอีลอกครับ
อู้ต้องเฮาต้องอันนี้เนาะ
เอาแซมเนาะ
เอาเสียมซับออกเพราะว่า
หัวขึ้นเนาะ
เฮาหัวโลกหัวมัน
นี่พี่น้องครับต้นนี้ครับ
สิได้แกงอยู่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่แจ้งพี่น้อง
ไปเรื่อยๆเฮา
แจ้งให้ปลาแดกเองครับพี่น้อง
ต้องใส่ปลาแดกอึ่งพร้อมเนาะ
ครับจังเลยครับ นัวครับ
เอาครับ
นี่ครับพี่น้องครับ
รุ่นไปน้ำกันครับ
นี่ครับสองครับโอ้แต่ยังมันเนี่ยมันพี่น้องครับ โอ้มันเนี่ยมันเนี่ยครับ
โอ้โหตาดีขนาดเลยครับ
มันครับ อันนี้ก็เกิดไหมครับ
กำลังเกิดใหม่เนาะ
เนี่ยพี่น้องนะครับ นี่นะครับเส้น บ่ได้เก็บหลายปีนะครับนี่ครับต้นนึงครับ
นั่นเด้ นี่ นี่ต้นหนึ่งเห็นบ่ นี่เด้
นี่ครับต้นหนึ่ง โอ้เริ่มพอนะครับ
เริ่มพอแล้วเนาะแสดงว่าเขามาดงนี่หลายเด้ครับทุกคนครับ
แม่น
ไปเฮาไปเรื่อยๆครับ สิได้แกงอยู่ดอกเบิ่งทรงครับ
ครับ มาครับพี่น้องมาหา ได้กันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อะไรมาเนาะพี่น้องเนาะ
ไปครับลุ่นไปเรื่อยๆครับ
มีเท่าไหร่หาอยู่ให้กันพี่น้อง
เบิ่งกันไปยาวๆ หาไปพอดอนครับ หาเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น โดนเขาพ่นอยู่น้อง
ครับ หัวว่านใบบัวบกเนาะ
โอ้ยพอใบบัวต้นนัดเอาโบกได้วันนี้
ปา ดได้แล้วเนาะ
เอาใจว่าเขา
ปาดหลายขนาดครับเบิ่งพี่น้องห้อยเขาเจ้ามาขุดไว้เนาะครับ นี่ครับ
แล้วกำลังเกิด
เป็นหัวเป็นหัวเลยพี่น้อง
นี่กำลังเกิดพี่น้อง
ปาดเต็มเลยเนาะคือเห็ดขาพันคักแท้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งห้อยผู้ใดมาขุดบุ
ครับกำลังเกิดไหม
เต็มเลยเนาะเสีย นะครับ
เนี่ยกำลังเกิดหัวบก
ก็เสียดายเนาะเสียเนาะ
ขาพันเนาะ
เนาะ นี่ครับหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเอาไปปลูกบ่ครับเอาไปบ่เบิดอ่ะ เนาะนี่พี่น้อง
สงสัย หลายหลายหลายครับพี่น้องครับ แบบเต็มเลยเนาะเสียเนาะ
เนี่ยครับกำลังปง ขาพันเนาะ
แม่น เฮ็ดแบบเป็นตะสูนพันโพดไปพี่น้องเฮา หากันไปยาวๆครับ
หาต้นโนนไปได้พอเอ้ย
นี่ครับทุกคนครับ
นั่น
ผักอีลอกนะครับ
ไอพี่น้องครับพี่น้อง
สองต้นหนึ่งอยู่ตะหนาพี่น้อง
กำลังพอครับพี่น้องครับ
ได้ล่ะ ทางไหน
นั่น นั่น มาไทยเนี่ย มาไทยนะ เนี่ยสองต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ
เสียเลี้ยงพ่อแล้วครับ เป็นไดเดี๋ยวนี้เสียหลายบ่
พ่อสองต้นพี่น้อง
นี่จะต้นน้อยๆอยู่เนาะ
เนี่ยครับเป็นยังไงพี่น้องครับ
ท่านได้ต้นใหญ่ปานใดครับ
เนี่ยต้นมา
ปื๊ดนี่ไหมต้นนี้ไหมน้องเอ้ย ปื๊ดใหญ่ขนาดครับนี่ เห็นบ่ครับทุกคนครับ
ครับพี่น้องครับว่าต้นนี้ครับต้นนี้ว่าใหญ่ปานใดครับพี่น้อง
โอ้ ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง
ต้นนี้ว่างพอดีครับมาเบิ่งต้นนี้ครับ
อู้ต้องเอาเนี้ยมาสับเอาเนาะ เอาค่อยสิบ่ได้ขึ้นเนาะพี่น้องครับเฮ็ดแบบนี้บ่เข้าท่าครับ นี่เป็นว่านนางอูบเนาะพี่น้องหรือว่านอีอูบเนาะครับ ครับ
นะพี่น้องครับ
เอาไปแกงใส่น้ำกันครับ
ครับ นะครับ
ให้ล่ะเสีย
นี่ตัวหนึ่งครับ พี่น้อง
นั่งกันขาลาก
ครับ นี่ครับกำลังถอนครับ
เอาดึง
อึ๊บ นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งครับ
อู้น้อยๆจังซี่มันสิแกงได้บ่ล่ะ
ยังไง
แกงได้คือเก่าแล้วเนาะ
นี่ครับ
ครับพี่น้องผมได้ต้นมาเริ่มเลยพี่น้องต้นบักใหญ่เลยครับ นี่แม่นบ่นี่ต้นผักอีลอกบ่นี่
เอ๊ะ
เสียนี่ไหม
แมน
เอาไปอู้แสดงว่าอยู่แถวนี้ล่ะวนๆหาแถวนี้
แมนอยู่
มันสิอยู่เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
นี่เป็นหมู
เป็นหมู่ครับ หาแถวนี้หาแถวนี้ครับ เดี๋ยวก็เจอครับ ครับเฮาก็หาไปเรื่อยๆครับรุ่นไปเรื่อยๆเนาะครับ ในโขงในป่าครับ
นะพี่น้องครับ นะครับ นะครับยังข้อไหนครับ ครับนะครับ นี่ต้นนึงนะครับพี่น้องบ้อนนะครับทำยังไงครับ
ต้นน้อยๆเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ครับ ต้องทำไมครับ
เอาไว้ทำมาเอาเถอะรุ่น นะครับ โอ้เสียงจักจั่นห้องแซวๆครับ เห็ดกับบ่มีเนาะพอแต่เห็ดเบียร์ ทุกคนเอ้ย
เฮ็ดเบี้ยกินเลยครับพี่น้อง
กินแล้วตายเลยแม่นบ่
นี่กินทั้งวันเลยพี่น้องเฮ็ดเบี้ยครับ
กินแหงเมาเนาะ
ใบบัวบก
ใบบัวบกก็หลายอยู่เสี้ยนเจ็บไปในเด้อเสี้ยน
เนี่ยพี่น้องครับพ่อครับสองคนน้องครับพี่น้องครับครับ
โอ้เสียเลี้ยงตาดีขนาดครับ
ครับ ครับ ครับพี่น้องครับ โอ้สีแถวเนี่ยนะ
ฮะ
บนแถวเนี่ยเฮาบน
บนแถวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
แมนเพราะว่ามันได้ไหมมันเป็นหมู่พี่น้อง
หาแถวนี้แหละครับ
ครับ มาเที่ยวค่อนข้างมันเที่ยวเจ้า นี่ครับพี่น้องครับนี่ต้นครับ ครับ ครับ
ถ้าจังน้อยนี่สิหลายอยู่เด้เนาะฝนบ่อยตก
แมน แมน
ไปพี่น้องเฮา
ฝนเพิ่งตก เพิ่งมาเจอ ครับพี่น้อง
ต้นอันนี้งามหลายเด้อ
รุ่นกันต่อไปครับ
อันนี้เขาเอิ้นหยังต้นผู้ปลาบ่ ปานงามหลายเด้อพี่น้องครับผู้ด่างบ่เขาเอิ้น ต้นอีหยังน่ะนี่เนี่ยพี่น้อง งามขนาดครับ
มันถือที่เท่าไหร่
นี่ครับพี่น้อง เจอแล้วครับ นี่ต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีลอกครับ จังที่จัก10ต้นก็พอแกงแล้วครับ แสดงว่าอยู่อ้าวนี่แหละพี่น้องหาไปเรื่อยๆครับ เป็นไงเซียนพ่ออีกไป
ว่าถ้าใบบัวบก
ใบบัวบกก็เอาไปน้ำห่อเอาไปยองกินแซ่บเด้ พ่ออีกแล้วครับ พี่น้องเสียงจักจั่นโอ้ แบบอีสานนี่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ในโขกในป่านะครับเป็นบรรยากาศในโขกในป่า นี่ครับ ต้นใหญ่เลยครับพี่น้อง
โอเคโหกป้าพี่น้องครั้งแรกพี่น้อง
ผักอีลอกนะครับ เป็นไม้กระสีได้แกงแล้วครับพี่น้องเสียเลี้ยงก็พออยู่ ผุนต้นหนึ่งครับโอ้ทุกคนครับ
นะครับพี่น้อง น้ำท่อมแห้งครับน้ำท่อมแห้งก่อนมันเมียมันหลาครับ จุ่มเดียวพ่อหาต้นครับพี่น้องครับนะครับ
โอ้คือสิมันแท้เนาะเสียเลี้ยงพอแล้วครับ
หกต้นหกต้น ครับน้ำท่อมแห้งพอดีครับพี่น้องครับ นี่เฮียแต่แง่พี่น้องเอ้ยน้ำท่อมแห้งไหลแม่ครับแม่เนี่ย
โอ้ เมื่อยครับเมื่อยเนี่ย
โอเคเขาโพดเขาบ้านเนี่ยครั้งแรกครับพี่น้องครับ
นี่บ่
ครับ
เจ้าขึ้นมาแถวเอาลกให้พี่น้องเขาเบิ่ง
นี่ครับตัวนึงครับพี่น้องครับ ครับ ครับ น้ำท่อมแห้งพ่อยครับพี่น้องครับนี่ครับ
เดี๋ยวต้นหนึ่งไม่เสียทั้งใน
อันนี้ครับ นี่ละ นะพี่น้อง น้ำท่อมแห้งเจอพอดีครับพี่น้องครับนะครับ มันจะเป็นมัวพี่น้องครับ
เสียงคนก็
นะครับ
ได้ใบบัวบกครับ
ใบบัวบกครับพี่น้องนะครับ
ไปเฮาไปหาอีกครับ นี่ครับทุกคนครับ ต้นน้อยๆนึงครับ ฝนไหวลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องไปลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บๆเลยครับ
โอ้ก็หลายแต่ย่ำหลายเนาะอ๋อ อยู่
เป็นอยู่เป็นโพ่นเลย
เดี๋ยวมันจุ่มเหมือนเดียวครับพี่น้องไปแซ่บ
เอานี่แหละเอาไปลวก แซ่บครับ
นี่ ตรง ก็แหลมตีมันก็แซ่บ บานหลายบ่แซ่บครับพี่น้อง
พี่น้องเฮา ยาวไปเรื่อยๆครับ
มาหมดเนาะ
จึ๊บ
มักหมาน้อยหมาน้อย มักหมาน้อย
ไปพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ต้นหนึ่งอยู่ทางในครับทุกคนครับ มีแต่ใส่รุ่นนี้แหละครับ แต่ก็เกิดบ่เป็นหมู่เด้พี่น้องเกิดไปยายๆกันไปครับ หรือเป็นต้นราก30เนาะครับนี่ นะครับที่เขาเจ้าว่าราก30เนาะครับ เป็นผักชีปลาบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเพิ่นนึงเอิ้นราก30ซื่อๆครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำเสียเลี้ยงเสียเลี้ยงว่าพ่อโพ่นหวานนี่อูบครับ เสียคือหลายแท้
ครับป้าผมมาเชียร์ป้าพี่น้องครับ ครับ
<laughs> เสียเลี้ยงลกเอาลกเอาเลยพี่น้อง
แบบนี้ครับ ครับเป็นครับบอกเจอปนกับแก้วพี่น้องครับแก้วบางดาพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
ครับ
เป็นหวานอีอูบครับ
มาเชียร์ป้าครับพี่น้อง ครับ งามพี่น้องครับ
คุณนะครับพี่น้องคุณพี่น้องสังเกตเบิ่งได้อยู่ไกลๆครับผมจะพาเขาไปเบิ่งไกลๆ เดี๋ยว เห็นไหมครับทุกคน ว่านนางอูบเนาะ
นี่ครับบ่ได้หรอกเอาไว้นี่ก็ได้พี่น้อง เพื่อต้มเพื่อ
นี่ครับ
โยนเงี้ยป้นพี่น้องครับ
โอ้แซ่บครับนี่
เอ้ยหอมมันเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยเนาะเสียหลายคักดอนนี่จำไว้เด้อ
ครับผมเก็บ
มันนั่นอีมาเอาอีก
เอาเดี๋ยวเสียคนเฮาไว้เนื้อได้แล้วเนี่ยเฮาเอาบาดเฮาทุกคน
ทุกคน ครับทางในครับ
นะ
เห็นไหมครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
พ่อได้บอกเงี้ยป้นเฮาคนนั้น เนี่ยพี่น้องผมมักดอกเลยครับพี่น้อง กินกับป้นต้นตะค่ำตะค่ำพี่น้องครับ ครับ
ต้นละคำละคำเลย
แม่น
โอ้กินสดๆเลยบ่เสียแล้วนี่
แม่น มียาพี่น้อง
เป็นยาเนาะเอาไป
ยาแก้ทำแน่ครับ
พอดีเราไปตำกับเจียวแมงดาเฮานี่
ครับแต่ว่ายาแก้ทับจางไว้พี่น้องครับ
จังเลย <laughs> สับจางแก้บ่ได้เนาะเฮ้ยเสียเลี้ยงมีคารมคมไข่อีกเด้ครับน้อง
เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา คุณพี่น้องโอ้ยเขาเด็ก เขาแบ่งกันหลอกได้นะครับ
ปาด คือลายคักแท้แล้วพี่น้องเอ้ยมัน
เต็มตาแล้วพี่น้อง
เอาหลายเขาเสียได้บ้านนี่แบ่งกันไปหลอก
นี่ผักอีหลอกต้นหนึ่งพี่น้องครับ หลายขนาดครับ
พอผมเต็มตัวเนี่ย
ตรงนี้ใจเย็น นี่เสียเบอร์น่ะก่อน
หลายหลายหลายพี่น้อง เนี่ยพี่น้องลวกกินนี่แบบจังเสียนะครับแซ่บขนาดนี้มีติดหัวจังน้อยเนาะเสียเนาะ พี่น้องมึงจุ่มนี่ครับพุ่น หลายขนาดครับ ผมนี่ให้พี่น้องมึงก็ปื๊ดนี่แหละมาหาผักอีหลอกบ่ได้เฮาก็เขาโคกเขาปลาเฮาก็ได้กินหวานอีอูคือเก่าล่ะครับ ทุกคนครับ
ลวก เจียวมะนาวพี่น้องครับ ก็งามครับพี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้อง
หลายขนาดเลยครับ ได้เสีย
งาม
เต็มตาไป
บ่
ท่านได้เตรียมยุ่นบ่
ตายเงี้ยเนาะ
ตาใหญ่พี่น้อง
เอาหลายครับพี่น้องครับ
ตาเขามาแล้ว
แม่น
มีโอกาสได้เขามาแล้วมื้อนี้เอาไปหลายๆได้เฮา
แม่น ไปเบิ่งกันไปกินครับพี่น้อง ลวกเนื้อป่นกับเจ้าครับพี่น้องครับ นี่ครับหอนแห่แต่ให้แต่พี่น้องเอ้ย ไปเขาป้าของเขาสนึงครับพี่น้อง
หอนแห้งหลายแม่นบ่
เดินซากเลยเขาป้าครับพี่น้องเอ้ย
หลายแล้วพี่น้อง พูดนะครับ เตรียมตาพอรอเลยครับ เอาละแม่
เอาหลายๆได้ที่บ้านเฮา
ได้ตาหนึ่งพอรอครับว่านนางอุก เอาชาก็ได้หลายๆพี่น้อง ผักอีหลอกครับได้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดูเอา
นี่ครับบ้างพี่ครับ
ปา
ผักอีหลอกเต็มอยู่มีแต่ผักอีหลอกรถมีแต่แนวเดียวผักอีหลอก
ด ได้หลายขนาดครับเอาละแม่มื้อนี้เฮาหมานขนาดละ ได้อยู่ได้กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปาดเจ้าไปเอาแจเด้
พุ่นแล้วทางออกมาพุ่นแล้วทางจอดรถพุ่นแล้ว
หลายขนาดครับได้แกงอยู่ดอกครับเทิงหมูอยู่ในตาพร้อมพี่น้อง
ไว้ครับ โอ้
นี่ครับพี่น้องหลังจากออกจากโคกจากป่ามาแล้วเฮากับปอกจังซี่เนาะพี่น้องต้มน้ำเดือดๆขึ้นครับ นี่ครับแกงผักอีลอกเนาะพี่น้องต้มยินน้ำก่อนนะครับ ครับโอ้มื้อนี้พ่อครัวมาเองครับเชฟหยังก่อนนี่
เชฟชา
เชฟชาเนาะพี่น้องเนาะ
เชฟชานนชาติ
เลี้ยงไง คนตื่นแข็งไปร้านไป ขี่รถไป
ครับพี่น้องโอ้ มาเด้อมากินแกงผักอีลอกน้ำกันพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องหลังจากเฮารอผักแกงผักอีลอกอยู่เนาะเฮาก็ มากินอาหารบางถาครับใบบัวบกเนาะเอาเสียนำ เป็นวุ้นแล้วครับพี่น้องคือพ่อกินแล้วครับ เตรียมผ้าถาดพอรอพี่น้องมามามากินน้ำกันครับ เอาเสียแดงซิใหม่พี่น้องเฮาเบิ่งก็ดูเป็นรสชาติจังได
ขึ้นมา โอ้เดี๋ยวทีละ
เป็นแบบวุ้นเลยครับ
หมุนเลย
โอ้เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง ทุกคนล่ะครับ
ครับ
เอาเสียน้ำ เป็นไดเข้มให้จาง
กลาง
จาง
ถ้าเย็นค่อยดีพี่น้อง
เตี๋ย
มียาดอกยาเย็นนี่ดอก
เอาลองเบิ่งกันครับ ปาด เบิ่งครับพี่น้องทุกคนครับมาเด้อมาเด้อมาซิมกัน
เอาบางหน่อยนะเอา
จางอีหลีพี่น้องเอ้ย
มีพ่อบ่แดกวะ พ่อบ่แดกบ่แดกเลย
ไปแล้วใส่อย่างนั้น
เอาปลาแดกมาใส่อีกบ่ เอาพี่น้องเอานี่แหละครับ อย่างน้อยแกงผักอีหลอกก็ สุกแล้วครับ
เอาครับพี่น้องครับบัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
วันนี้ได้ตัก ไปกินได้ไหมครับ
โอ้ อายห่วยๆเลยครับ
ของเสียอีสานครับของเสียอีสาน
ป๊า ด พี่น้องเบิ่งครับ ฟดลุๆๆๆเลยเอาเสียนำ ป๊าดแม่มดแดงลอยองลงอยู่พี่น้อง
นี่ครับฝีมืออาชาครับจะทูดลูกหลานกินครับ
เชฟชาครับพี่น้อง
ใครอยากสนใจทักเป็นผัวกันนะครับ
<laughs> เบาสด
เบ้าสวนครับเบ้าแก้ครับแก้กระมูครับอยี่นี่ครับ เฮ็ดอาหารให้ลูกหลานกินครับ
อันนี้กำลังฟักกันน้องใหม่นะครับ
ป๊าดอายหวนๆเลยบัดนี้
ฟักน้องใหม่กำลังสิเฮ็ดอันต้มนะครับนี่
หือ
เฮ็ดอันเป็น
อันนี้เฮ็ดหยังกินนี่เอาหน่อไม้นี่
น้องใหม่นี่
น้องไม่สมเป็นน้องไม่ดองเนี่ยน้องไม่ดอง
น้องใหม่
หน่อไม้ส้มเนาะ
น้องไม่สม
น้องใหม่สม
ป๊าดโธ่คือขยันขันแข็งแท้
อาจารย์เนื้อถ้าว่าแข็ง
ป๊าดพี่น้อง มาๆๆๆกินนำกันครับ แซ่บๆเลยนี่แกงผักอีลอกเสี่ยแหลงมากินให้พี่น้องเราเบิ่งกะดูเป็นเด้
โอ้กินกระโดด ทางกันเนาะ
จะแซ่บบ่
ไว้สุกนี่แล้ว
หมอใจให้ห่วงไหม ผมเห็นหน้า
เป็นไดเสี่ยแซ่บบ่
ครับครับพี่น้อง
เอิ้นพี่น้องกินนำแหน่
ครับพี่น้องเขาหิวขอแล้วตาไล่แล้วครับพี่น้อง
เข้าโคกหลายเมื่อยแล้วเนาะ
2 ทุ่มบ่าย 2บ่าย 3พี่น้อง
แกงผักอีลอกเนาะพี่น้องเนาะร้อนๆครับ มาๆกินนำกันพี่น้อง
เชฟชาครับ
นี่ครับเป็นอาหารจานเดียวครับ จานเดียวโอ้สองถ้วยพี่น้องหมดเลย แซ่บแล้วครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ